สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้แอดต้นวาสนาค่ะส่งตัวมีสามสองสามสี่สามห้าสามแปดสี่สองสี่สี่สี่ห้าสี่แปดเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปดค่ะ ต่อมาแอดต้นวาสนาค่ะสามตัว save ไว้ค่ะ ส่วนวันนี้คู่โต๊ดบนค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสามห้าค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่นหกเด่นหนึ่งสองตัวหกสองหกสามหกเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าหกล่างค่ะงวดนี้ให้เด่นหนึ่งเด่นสามค่ะ ต่อมาตำไทยค่ะสองตัวมีศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าค่ะ ส่วนวันนี้งวดที่ผ่านมาเข้าห้าสามศูนย์ค่ะงวดนี้สามตัวมีสี่ศูนย์สามสี่ห้าศูนย์สี่ศูนย์หกสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์เก้าสามหกห้าสองตัวสามหนึ่งสามสองสามสามสี่เก้าค่ะ ต่อมาเลขวิ่งสิบล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสองล่างค่ะ งวดนี้วิ่งล่างให้เด่นศูนย์เด่นสองค่ะ ต่อมาแอดนานาค่ะสองตัวล่างชุดเต็มมีสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดค่ะ ต่อมาแอดแพนแพนพารวยค่ะสองตัวมีหนึ่งสองหนึ่งสี่สองสี่สองเก้าสามตัวเก้าหนึ่งสองสี่เก้าสองค่ะ ต่อมาจับคู่เลขเด่นสองตัวล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าหกสองค่ะ งวดนี้มีสามศูนย์สามสองค่ะ ต่อมา sunny VIP ค่ะวิ่งบนล่างเด่นสองเด่นสามเด่นสี่สองตัวสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าสองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ ต่อมาคู่เงินค่ะสองตัวบนล่างงวดที่ผ่านมาเข้าหกสองล่างและศูนย์สามบนค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดระเด่นค่ะวิ่งล่างให้เด่นสี่เด่นห้าสองตัวล่างสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์สี่เจ็ดสามสองสี่สองห้าสองหกสองห้าเจ็ดค่ะ ต่อมาแอดระเด่นค่ะสองตัวบนชุดเต็มมีห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามห้าแปดหกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดแปดค่ะ ต่อมาแอดปุ๊รินทร์ค่ะสามตัวมีเก้าสามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งห้าเก้าสองตัวบนสามเจ็ดสามเก้าสามแปดห้าเจ็ดห้าเก้าสองตัวล่างห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองหกศูนย์หกสี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ